ก็จะลาบอยู่มึงนี่ อยู่ ทุกคน ได้หลายดิ ปลาซิวทั้งหมดมึงนี่ โถคนก็อย่างอันโยอยู่ทุกคน นี่ มีแต่ไข่มันทั้งหมด กด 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 กด
บ่ได้แผ่น
ปลาก่อน อันนี้คืออันจิ้ม จีอันจิ้มปลานะ อันนี้ปลากะ ปลาเฮ็ดเมงนะทุกคน อันนี้นะแกงปลาซิวเสื้อมาโบก สบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามและฮับชม สบายดีสงสายๆ เด้อทุกคน มื้อนี้กะค่อยกะ หลังจากอันมาแต่ไฮ่แต่สวนสาวแป้งนะทุกคน ค่อยก็ออกมาไฮ่มานาค่อยคือเก่าคือเดิมนะ มื้อนี้นะว่าสิพาพี่พาน้องอันไปหาอยู่หากินอันทางน้ำนะทุกคน ว่าสิไปหาตึกปลาซิวได้ ไปกับอันสาวค่ำแล้วกะบ่แม่แล้วกะค่อยสามคนนะ แต่ออกมานามื้อนี้นะหกคน แต่ไปหาอยู่หากินนะสามคนทุกคนเอ้ย บ่แม่นกับสาวค่ำนะย่างไปก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยนะสิไปตำหลังทุกคน ไปลุ้นติดตามฮับชมเบิ่งนำเดียวเนาะว่าอันหมานหรือมีหมานนะ เดี๋ยวก่อนไปหาอยู่หากินกะ ค่อยกะต้องขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามฮับชม แล้วกะส่งกำลังแรงใจมาหื้อค่อย ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ เด้ทุกคน ไปตึกปลากะมีแม่นตึกอยู่ผายค่อยได้ ผายเขาหน้าบ่าวนะ พ่อแม่นก็อยู่พู้นนะทุกคน สาวค่ำนะคือสีฮอดผายใหญ่แล้วล่ะ นี่ อันนี้นะผายลุ่มผายน้อย น้ำแห้งแล้วทุกคน น้ำเริ่มแห้งแล้วฮอดยามนี้ละ นี่ เขาหน้าเขาหน้าบ่าวก็เริ่มแล้วนะทุกคน เริ่มเลิงแล้วนะพู้น สำลาบอยู่ เคยจะพอเกลละ เป็นข้าวดอเนาะ แม่เจ้าน้ำลายปลาช่วยคอยบ่ ลายปลาช่วยคอยบ่ เอ็นเชอเป้ เอามานั่นเลยจ้ะ
มานั่งเบิ่งนี่
มานั่งเบิ่งซื่อ
สบายดี
พี่เลออันนี้นะ รถเพื่อเป็นแนวนี้ เดี๋ยวมุมนี้จะเป็นสายระบายของผายหน้าบ่าวทุกคนเลย เจ้าเสื้อจิ๊บเสื้อโต่งนะ แต่หื้อขึ้นแล้วเพราะว่าฝนยาตกแล้วเนาะ นี่พาดไว้นี่จิ๊บก็ แต่ด้านนี้นะจะเป็นซ่อนเป็นไส้ เขาเจ้าซื้อแบบนี้เลยทุกคน เพราะว่าซื้อเอาปลา ปลามันดิ้นน้ำนี่ส่วนหลายมันจะขึ้นผายใหญ่เด้ มันไม่ได้ลงเลย นี่ อันนี้มันเป็นน้ำ น้ำไหลลง แต่ซื้อปะซ่อนถ้าอันนี้จะปิ้นขึ้น เวลาปลามันขึ้นกะบืนๆ ขึ้นก็มันถืออันนี้นะ มันถือซ่อนถือไส้ นี่ เขาหน้าบ่าวเฮ็ดซื้อ ปลาซิวตรงนี้นะ แม่น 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 ปลาเข็ง แม่น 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 น้องปลาเข็งพี่แม่น แม่น แม่น ได้ไหม นี่ปลาเข็งทุกคนเอ้ย นี่ปลาเข็งกับปลาซิวดิ้นน้ำเอ็น เดี๋ยวค่อยลงงมเอาเป็นละได้บ่ มาเถอะแม่ โอ้ย เดี๋ยวพูดได้เนาะ มันเอาพี่โง่ได้บ่ มันเอาไหนไม่ได้ นี่ นี่ ได้บ่แม่
ไปจับกะปู
โอ้ย ยังมาจับปลาได้ พี่โลนอน พี่โลนอนอยู่นี่นะแม่ ปลาคอลูกปี นั่น ปลาคอ
นี่
เออ พี่นั่นนอนปลา ปลาปีแช่ละปลาคอดอกมันนี่ละ มีได้จักตัวจ้ะ จับแล้วนอนคำยาดอกปี อันนี้มันชนอยู่นี่ ยังอยู่ในปลาเข็งนี่อยู่นี่ งมปลาก็บ่แม่นที่นี่ได้ทุกคน นี่บ่แม่นจ้ะ มาจะมากางที่ดงพอดี มาฮอดเสือเจ้าข้ามกลางก้อนเลยได้ผู้ น้ำลายขนาดผายน้ำบ่าวนะเนาะ จอมปลาได้อยู่บ่ น้ำลายก็ได้ เดี๋ยว เห็นบ่ ไปบ่ ขึ้นมาแล้วบ่ครับ เยอะมาก มันขึ้นมาแล้ว มันต้องน้ำมันขึ้นมาแล้ว ก็ต้องดู นี่ นี่ ปลาน้อยถึงมาคำแต่แคบไหมนะ ยังนะแม่ โอ้ กลายมาแล้ว กลายมาแล้ว ได้ปะฮั่น
มีจักตัว
สองสามตัว
ผมจะไปกบเนาะแม่
น่ะ นี่ปลาน้อยมันอยู่แคมพี่
จะไปกบ
น่ะ หมูมึงเยอะนะคำพู แม่น มันปิงจับตัวเองนั่นเลย
ไปเจ้าโอ้ฮะ
ได้ นี่ นี่ นี่
โอ้ย มัน
นี่ เอาละ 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 ได้บ่ทัน นี่ โอ้ย หมานอยู่ได้ อันนี้ เอาเสื้ออันนะ เสื้อกระยังนะ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
เดี๋ยวหมออันนี้กะบ่แม่นเพิ่นกะทุกคนเลย เมื่อไรย่านปิงเพิ่นเปล่า แม่นย่านปิงเปล่า ย่านปิงแล้วเมื่อก่อน ก็สิดุยกับสาวคำ
โอ้ เหลือครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่ง
ป้า ตัวบ้านนี้นะอายุแล้วเนาะ แม่นได้กำพวกนี้นะ ป้า ตัวหลายขนาดนี้หมด เดี๋ยวไปหาหลายปลาเขาเจ้าคำก็ป้า ตัวดอกงามมึงนี่งามเลย ปลาซิวนี่หลายอีหลี มึงเลยคำเด้อ นะไปแล้วคำแผ่นมึงเยอะนึงคำ นี่ จิ้วๆๆ ไปเด้อ นี่เจ้าคำค่ะ เคยจะลุงพวกกับพี่จ๊ะ เหาะดีบ่ ถอยไปท่านได้วิทย์จะลั่งไปอยู่ได้วิทย์แล้วก็มันคืน ถือบ่หัน ถืออยู่ แต่บีลาย สองจำโตนึกไม่เอาดอกจะคำบ่ คอยจะอุตส่าห์วิทย์ให้เจอ น่ะ นี่พี่ปลาเป็นแผ่นอยู่ ได้ปะ อันนี้ปะ
ตกงานหลายก็
มีแต่ดอกผักอันนั้นทั้งหมด ขี้เหล็กทั้งหมด อ่ะ เดี๋ยวอันไปตึกทางน้ำตื้นทางผู้ทุกคนเลย จ้อมป่าไร้ป่านะ ผักสะแงงหน้ามุงนี่ เป็นพระเจ้าข้ามพระราคิด เลยจะกึ่งดึง เลยจะปลาเฮหมดทุกคนเลย นี่ไง นี่ไง แถวนี้ก็ปลาทั้งหมด ยอบที่ลุงเป็ดเจ้าข้ามก็ทุกคนไม่ได้ปลาเลยข้าม ข้าม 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 ปลาไปแล้ว ว้าว หลายอีหลี ได้ละกำหนึ่ง กะยางก็อยู่นั่นสักค่ำ ห้ามอีกแล้ว ห้ามอีกแล้ว ทุกคน มานะลี นี่ ได้กำหนึ่งคนนี้กะ ใส่กะยางก็กะยางนะอยู่นั่นสักค่ำ
โย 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 โย
ทุกคน มาละกำ มาละกำ โอ้ นอีหลี นี่
โอ้ ตัวเยอะเลย
นี่ตัวก็เกิดทั้งหมด โอ้ เมื่อปลาซิวตัวนั้นนะ
แม่มัน
แม่มันเนาะ แม่มัน แม่ปลาซิว
ปลานี่ดี กายได้แล้ว
มาอันนี้ทุกคนจะลาบอยู่ไง
โอ้ มีทับ เอามาไว้นี่
เป็นคิวว่าจะข้ามอีกก่อน ทุกคนมึงเนี่ย หมานอีหลี ตัวใหญ่เด้อพวกเนี่ย ขี้เหยื่อก็พอขี้เหยื่อ ปลาก็พอปลา อ่ะ เหยื่อนำ ปลาตกหมานอีหลีเนาะ เสื้อก็ยังเนาะ นี่ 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 หมู่บักใหญ่นี่ค่ะ หมู่บักใหญ่นี่ เฮ็ด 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 กันเยอะ เยอะ เยอะ ป๊า ทุกคนมึงเนี่ย หมานเท่าใด
ได้ครึ่ง
การวกละไปมาละ นี่ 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 ยังอยู่นะ ทางเก่านี่นะ น้ำตื้นดูก็เลยเห็นปลาหลายแน่ น่ะ นี่ห้ามเฮาแล้วได้จำนี้บ่ เอาก็หันอีกบ่ ข้าม ข้าม
นอนไปโทมันเลย
คำจะได้ปลาละกำมาด้วยจะยังว่าเวลาอยู่ อู้แต่นี่ค่ะมึงในห้ามาแล้วค่ะ ว้ายออกมาแล้วว้ายไกลแล้วไกลแล้ว
ได้
ได้อยู่ได้มีหลาย เยอะกระท่องลาย
สีมันก็คล้ายๆเด็กที่นี่
อ้าวทีมพี่เยอะจะค่อยอีก ถือเปิดก็ยากนะไหนไม่ทีมนะจ๊ะครับวันนี้มาเยี่ยมก็อย่างก็น่าจะได้หลายแล้วล่ะ คำกับผู้สุกี้หิวข้าวแล้วเป็นไง ป้าทุกคนมึงเนี่ย ป้าทุกคนได้หลายดิปลาซิวทั้งหมดมึงเนี่ย โถคนก็อย่างอันโยอยู่ทุกคนนี่ แต่ว่ามีขี้เยินมือเลอะแต่ทิ้งนะ ทีนี้ก็พออยู่พอกินแล้วนะ นี่มันได้สิได้มือนะ ไปมือเถงก่อนเดี๋ยวทุกคนหลังจากตึกป่าแล้วเนาะ คอยกาสิแวะมาเอาน้ำกินมากินตะเทงทุกคนเอ้ย มันสร้างเมืองเก่าเมืองเดิมนี่ละ เดี๋ยวสี่ห้าเมื่อทุกคนเลยน้ำก็ตักเต็มละ หลังจากตักน้ำมาฮอตเทงแล้วก็วันนี้ก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนนั่นนี่ ปลากะ ฮอตเทงเจอหญ้าดองแล้วทุกคนเอ้ยเพราะว่าปลาน้อยมันตายไวเนาะ เดี๋ยวสิเทเสื้อกระซ้ำแล้วก็สิเลอะขี้เหยอะแล้วก็ใส่พร้อมเด็ดโหมันออกน้ำเพราะว่าสิเฮ็ดอันเฮ็ดเมงปลาซิว นี่แม่นเฮ็ดเมงปลาใหญ่ได้มันเฮ็ดเมงปลาซิวแน่แล้วก็แกงเสื้อมาโบบแน่เพราะว่ามันหลายทุกคนเลยเฮ็ดสองเมนู เกิงกระซ้ำ
เดือน ปี4 เดือน 5 เดือนแล้วแม่นเว้า บ่ออกแล้วกันนั้นนะ
ป้าทุกคน งามอะดิ ปลานี่ปลาสดๆใหม่ๆทุกคนเลยอันนี้มันแน่โตสับลูสับลาบ ตายแล้วแต่มันยังทันได้อันยังแข็งอยู่นะ
คืออีหน้านี่แม่เพิ่นว่าเพิ่นก็ห่อท่ายายสิยังไปเชิงหา นั่นแหละยาค่าอีนั่นเอาไปได้ที่เขาแดง
ก็นะอันเป็นผู้เลอะปลาทุกคนปลาตัวนี้นะใหญ่อันนี้ปลาซิว
แม่ก็พูดขนาด
เจ้าข้ามมันเป็นผู้อันใส่ขี้กับเด็ดโหมัน ซอยเดียวเฮ็ดมันจังแล้วไว้ทุกคนเพราะว่าปลาซิวมันหลายเดิ ถึงก็ซ่า
จุแล้วก็มีแบบว่า
หมดนะดิลังหลุม
เปิดมาโคคนนี้ มันนั่นแล้ว
มาเดินเอาไปไหน
สำนี้ถึงหมดได้เนาะ
ปลาซิวป้าซิวป้าตก จำนั้นตัวน้อย เอ็ดก้อยแล้วก็ แซ่บแล้วก็มัน
เอ็นนั่นเลยเอาไปซิวป่านะใช่มองว่าใช่มองไปซิว
มองปลาซิวเดี๋ยวยังน้อยนึงก็ยอกุลาบขึ้นมาติดกับลาบนี่
จะแกงขึ้นมาโบบได้เนาะ ตัวเยอะๆนะก็ไปต้องใส่ขี้ ส่งมาสักลาบเยอะ
ตัวนี้นะปลานะเลอะแล้วแต่ว่าอันนี้นะสีแกงนะเจ้าข้ามเป็นล้างแล้ว ปลาซี่สีแกงอันนี้ก็ โหมาแน่แล้วกับปลาที่เลอะมีมดแน่ทุกคนเอ้ยล้างแล้วอันนี้เอสปลาแดะ อันนี้นะสีเอสเมงทุกคนเลยแต่ยังไม่ทันได้ล้างอันนี้นะเดี๋ยวมาล้างกระจาบนี่ เห็ดเมงปลาซิวกินมื้อนี้ โอ้ปลาเมงนี่หลายกว่าปลาแกงอีกนะอันกินกับปลาคำพู ล้างยานี่กะซื้อเกลือซื้อเป็นหนวดคันแมงมาส้มทุกคนเลย ตอนนี้กาล้างแล้วนี่สะอาดเรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปเบิ่งอัน สกคำเป็นอันสีแกงอะแกงปลาซิวนี่ แกงปลาซิวเสื้อมาโบกมาโบกกับโอ้หลายหน่วยเติบเนาะอันเป็นเลาะแน่แล้วก็อันมีเลาะแน่แล้วก็เฮ็ดขาวบ่นะค่ำ
เฮ็ดข่าวเอาหน้าเพลงนะ
เอาอยู่หน้าเทงนี่เอาก็เอามึงมืดมื้อนั้นนะ แกงใส่ปลาซิวเสื้อมาโบกพอโอ้แซ่บทุกคนเลยมื้อนี้นะ ปลานั้นหม้อแกงพดทุกคนเลยจังพึกเสื้อนะปลาที่คือแกงกับเครื่องถ้วย โอ้อันนั้นปลาเอ็นเมงแกงกะแกงอยู่ตารางได้นะเพราะว่าเทิงเทงไม่ได้ดังไฟนะแม่ดังอยู่ตารางพวก สกรรมปรุงเคิงทุกคนในแกงป่านี่
เสร็จแล้ว
และปูไม่ให้
เดี๋ยวเป็นโน่ช่วยแล้วล่ะ
ได้
ใส่น้ำเกลือนี่
เดี๋ยวเพชรเอาลงไปค้างอยู่ตาราง คอยก็มาปรุงอันนี้ทุกคน นี่ปรุงอันปลาสิเฮ็ดจำเฮ็ดเมงนะ
เอานอนก็แกงนะทกก่อนวะ
เกลือเป็นโน่
ชุบ ปั่นค่อยที่ดูค่อยจะแข็งท้อง
หลังจากเซอร์เกลือจะเป็นโน่ยาแล้วก็มาพี่ได้มาป้าพี่นี่มาเอามาชม มาคุเซอร์เลยทุกคนเลยคุเซอร์เอากระซ้ามาคุเซอร์เลยนะนี่ทางมาชมกันอยู่นี่ นี่ ก่อนนี้เซอร์ถุงยางเอามือฮานี่มาคุเซอร์เลย นี่เดี๋ยวเอามาอัน คุเซอร์ก่อน น้องมาเซอร์ก่อนทุกคน นี่ทุกคน นี่จะไข่มันทั้งหมด กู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  ทุกคนเลย โอ้ยกมือกมือกมือ เดี๋ยวทุกคนตอนนี้มาฮอดเทงแล้วได้นี่แต่ยังไม่ทันได้ปั้นน้ำกะทิอ๋อเนาะเบิ่งหม้อแกงก้อนแกงปลาสักคำ
ไก่เมาๆแล้วเนาะ
โอ้โคตรละแต่เป็นเราทันได้เสิร์ฟปลา นี่เดี๋ยวเอาปลาเสิร์ฟก่อน เอามาพึ่งเสิร์ฟแล้วก็เพิ่มโป่งไปหน่อยเนี่ยมันเปื่อย ค่อยขลุ่นเอาลงหลุมยังโป่ง หอมเลยทุกคนเลยพดเลย แต่แซ่บอะไรมันนี่ ชิมก่อน แซ่บๆดูไอ้แกงปลาซิวก็แซ่บละปรุงก่อนพอดีละ ทุกคนตอนนี้ก็ปั้นน้ำกะทิออกเรียบร้อยแล้วนี่สามารถได้ เดี๋ยวไปอัน รุนน้ำกะทิก่อน พดแล้วทุกคน จะไข่มันส้มทั้งหมด พอแล้วทุกคนเลยลุกละ ทุกคนหลังจากโหลดน้ำกะทิสุกแล้วกับบันนี้มาอันโคปลาให้มันสุกนะ ปลาซี่ที่ก้อยอันคั้นเกลือเป็นโนแล้วก็คั้นแมงมดแดงนะทุกคน ว่าเขาเอ็ดเมงเขาต้องอันโคนี่ให้มันสุกแล้วก็ไปจ้ำกับน้ำจิ้มนะ โอ้เริ่มที่สุกแล้วทุกคน พอแล้วเนาะสุกแล้วทุกคนเลย ชิมมันก่อน เจ็บสม ปรุงก่อน ขึ้นมาฮอดถึงเถงแล้วทุกคนเดี๋ยวมาซอยพักอีกก่อนบัดนี้ นี่สำคัญนะ ข้าป้อนข้าวลูกเป็นก็เลย <laughs> การ พักกับอีแม่ล้างกันเธอแล้วนั่นนี่ ผักโบหัวหอมนะสีซอย มีกินค่อยเฮาไปเลย
นั่นน่ะ มาเลยกัน
ก็เออเออเออ
จับน้ำละ
น้าแจ้งแล้ว
เลือดทิพย์เชยด้านน่ะ
ตักคะแนนแม่น้ำนะ
ซอยบัวพักยาแล้วก็มาปรุงอันแจ่วก่อนทุกคนนะนี่
แกงน้ำมันตักไอ้เนี่ยน้ำนี่จำแล้ว
อันนี้นะน้ำกะทินั่น
พอ อ้าว
ไม่ได้เชื่อหัวปลาเพราะว่าหัวปลาซิ่วมันน้อยโพดเลยเอาน้ำกะทิอย่างเดียว
ดูชุดมาหมดน้ำเลย
เดี๋ยวนี้เลยก็เกิด จะมาโบกนะต้องมีประเทศให้
นี่มันคิด แล้วทุกคนเดี๋ยววันนี้ไปตักปลาที่ก้อยหล่นซุปนะก่อน
อิ่มแล้วเวลา
อิ่มจะอิ่มแล้ว
นี่คือแจ่วจ้ำเนาะ แซ่บละสิมึงละโน่ละ
หอมน้องล่ะ
โอ้ยรีบมาถ้วยแกงอีละมือนี่น่ะ
แม่
บ่ได้แผ่นอันแผ่นอีหน้าแผ่นมันก็ลุ้นน้อยมันนะ
แม่ได้ไปเช็ดไง
เก็บแล้วได้เก็บแล้วได้ ตาม
เจทุกคนตอนนี้แล้วเรียบร้อยนะย่างไปตักแกงปลาก่อนอันนี้คือปลาที่เอฟจำ
เขาละอีกแม่เอาเข้ามาอีกบอม
แล้วกอดอันนี้ลูกนะ
เอาเข้าอีกบอมบอมมันเข้ามาเลย เอาลายผักกระแบงเขาค่ะ
มาตักแกงปลาก่อนทุกคนวันนี้
ไม่ห่อ งัดนี่เลย
ครบก็มือแม่ ตาม แล้วแม่ไม่ใช่แม่เลย
หันไม่โตก็มาเอาแล้วนี่
ไอ้แม่
บงกับบงนี่แหละ
ไอ้แม่เออ
แจ่วก็จะถ้วยบางใหญ่ทุกคนเลยมีถ้วยน้อย แล้วเรียบร้อยแล้วได้ของอยู่ของกินกะประมาณนี้แล้วทุกคน นี่อันนี้นะน้ำจิ้มจีอันจิ้มปลานะอันนี้ปลากะปลาเฮ็ดเมงนะทุกคน อันนี้นะแกงปลาซิวเสื้อมาโบก ผักกับกะทุกคนผักโบราพาแล้วก็ผักกำพูเนาะ หลายได้เต็มกระโตกมาทุกคนกินข้าวน้ำเดียวเด้อ
เคยละแม่นบ่ลูก
โอเต้ หามเอ้ยหามขึ้นมาเถอะลูก
เด้ทุกคนผักคำพูได้ห่อได้
หวานนะไอ้แม่มาแล้ว
เจ้าคำนั้นยังไม่ทันได้ห้ามมาค่ะป้อนข้าวเฮอดุเพิ่น
เก็บน้องให้แม่แม่เลยเก็บน้องก็ลานะแม่
ตัดแบบนี้เลยได้ นี่อันน้ำจิ้มมันเฮา
น้องนะน้องนะแม่
ห้าม
ห้ามห้าม
ให้มาเต็มปากนี่ทุกคน
เอาไป
คำใหญ่ๆ
น้องนี่ลูกอีบ้า
แซ่บ
อีบ้า
แซ่บบ่แม่
โน่นี่โน่นี่โน่นี่โน่
เราจะคำนะ
นี่
ไม่ได้ทำมา
เอ๊ะ อมมา
อืมรับไป มาเด้อกินก้อยปลาน้ำเด้อ
แซ่บแซ่บ
น้ำจิ้มนี่เผ็ดได้ใจเนาะ
สีมาเลย
ตอนนี้สงครามเฮามาละ
บด
บ่แม่นนะเอาอีลาบ่แม่นนะกินข้าวอิ่มมาเนาะ
มันเลิกทุกคน ถึงท้องไงมันเร็ว
บ่แม่นนะกินอัน แกงปลาอิ่มแล้ว กินข้าวก้อนบ่แม่นท่าไม่ไหว ของแม่เต็มโจย อู้บ่แม่นนะทุกคนเลยกินอิ่มแล้วกินแกงปลาแล้วก็ปรุงแล้วก็กินเลยบ่แม่นนะ ก็เลยซื้อเอาอีลา
กินตอนร้อนๆอย่างเงี้ย
กินอีบ่อันนี้นะแม่ กินคักก็บ่ มาปาดเห็ดละ ตัวใหญ่ขนาด
แซ่บๆเดี๋ยวคน
ลาบเอ็ดนะ
ลา
เออเออ
เอาผักนี่นะอีกแซ่บ ก็คือมาไม่ได้ชื่อ บอกผักนี่ทุกวันนี้ถือไม่มา เต็มจุยเลย ไม่ลงหัวใจไปที่ใช่ไหม
นี่พันกระพุ้นเลย
เนี่ย
เมนปากนะ
เจ็บ ต้องเจ็บปลาที่ก่อน
มันก็เนี่ยแซ่บ
มีคู่แซ่บตรงนี้
เจ็บไก่ปลาที่น้องหอมมาโบก มาโบกไม่หอมเลย
ง่ายง่ายเดี๋ยวจะกันเลย เดี๋ยวจับดิ
เยอะแม่นจับเรียกเร็วมันปิดละ
อีที่ได้
เอ๊ะ
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็นอคอยกากินข้าวอิ่มแล้วนะ กินข้าวมื้อนี้ก็ทุกคนกินกับอันจำปลาหรือว่าเมี่ยงปลาเนาะปลาซิวนะเอ็ดเมงกินแล้วก็มีแกงซึมะโบบนำแซ่บนะทุกคนแต่บ่แม่นเพิ่นนาแกงงานปลาซึมะโบบสุกแล้วก็เพิ่นกินข้าวก็ทุกคนก็เลยบ่ได้เฮากินน้ำเดียวนะเพิ่นอิ่มแล้ว
อ่ะเคแล้ว
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชมและก็ผู้ที่ห้ามาเบิ่งคลิปคอยแต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยพร้อมขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพ้อเดี๋ยวไหมทุกคนบ๊ายบาย